สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาดู rig ของผมนะครับ ที่มีการ์ดจอเกือบ หกสิบ ใบนะครับ แล้วก็ใช้ไฟประมาณสูงสุดนะครับ ใช้ไฟสูงสุดประมาณ หกสิบ แอมป์นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ จะเป็นห้องเล็กๆนะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างรกหน่อยนะครับ เพราะว่าบ้านผมกำลังสร้างอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็ถ้าสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ bull run รอบนี้ผมจะมาสร้างตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โซนนี้ มันจะเป็นห้อง rig ของผมเองนะครับ โซนนี้ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ นี่นะครับ เหมืองของผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อตะแกรงครับ แค่กันแมลงเข้านะครับ กันแมลงกับหมาเข้านะครับ ไม่ได้กันฝุ่นอะไรนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เป็นพัดลมครึ่งม้านะครับ ประมาณ สี่ร้อย วัตต์นะครับ นี่นะครับเหมืองผม อันนี้จะเป็น rig สิบใบนะครับ อันนี้ก็จะสิบสามใบนะครับ อันนี้ก็จะสิบสามใบนะครับ อันนี้จะเป็นสิบใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบสามใบนะครับ ส่วนใหญ่เหมืองนี้จะเป็นสิบสามใบนะครับ แล้วก็มีพัดลมอยู่ตรงนี้ครับ แต่ยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ เพราะว่าอันนี้จะเปิดใช้ตอนขุดเหรียญคาวเปาเท่านั้นนะครับ อันนี้ แล้วก็มีจอนะครับ อันนี้เป็นตู้ไฟนะครับ ตู้ไฟจากเฟสที่สองครับ อันนี้เฟสสองครับ อันนี้เฟสสามครับ เราก็ดูได้นะครับว่ากินไฟเท่าไหร่ จะมีเครื่องคอมอยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้มอนิเตอร์ได้นะครับว่า rig เป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาเข้ามาดู ตอนนี้ผมขุดเหรียญคิวบิกอยู่ครับ มีการ์ดจอประมาณ ห้าสิบเจ็ด ตัวนะครับ นี่นะครับ มีที่วัดอุณหภูมิกับความชื้นด้วยนะครับ ทุกเครื่องผมจะใส่ stabilizer นะครับ อันนี้กันไฟตกไฟกระชากนะครับ แล้ว bull run รอบนี้ผมจะเพิ่มการ์ดจอครับ อาจจะเล่นรุ่น สี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเพิ่มพวก เอ ซิก ลงไปนะครับ พวก เอ ซิก พวก พวก เอ ซิก พวก ซี พี ยู นะครับ เป้าหมายใน bull run ครั้งนี้ผมนะครับ ผมจะเพิ่มจนกว่า ไฟจะ เฟสไฟจะตันนะครับ ประมาณ สามสิบ แอมป์นะครับ เฟสละ สามสิบ แอมป์นะครับ โอเคนะครับ เราไปดูระบบไฟกันดีกว่านะครับ ระบบไฟ main ของผมจะอยู่ชั้นสองนะครับ ระบบไฟ main ของผมจะอยู่บนนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองของบ้านแล้วนะครับ จะเป็นห้องไฟครับ ตอนแรกห้องนี้สร้างเสร็จผมจะเอาเป็นห้องหลิงครับ แต่ว่า ห้องมันค่อนข้างใหญ่นะครับ โฟลมค่อนข้างยากเลย หลีกจะร้อนนะครับ อันนี้คือตู้ไฟของผมนะครับ นี่ครับสามารถปรับได้นะครับ ว่าจะเอาไฟบ้านให้มัน auto หรือ ที โอ ยู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟสแรกนะครับ เจ็ดจุดสาม แอมป์ อันนี้จะบ้านใช้นะครับ อันนี้จะเป็นเฟสที่สองครับ rig ผมใช้นะครับ อันนี้จะเป็นเฟสที่สามนะครับ rig ผมใช้ โอเคนะครับ เรามาดูตู้ด้านในเลยนะ ปึ๊บ นี่คือตู้ด้านในนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเบเกอร์นะครับ เบเกอร์ของไฟบ้านครับ อันนี้ก็จะเป็นเบเกอร์ของ ที โอ ยู นะครับ อันนี้ก็จะเป็น timer ครับ อันนี้ก็ magnetic นะครับ อันนี้ก็ magnetic นะครับ อันนี้ก็เป็นเบเกอร์ของรวมนะครับ รวมของสองอันนี้ครับ
โอเคนะครับ ผมลืมบอกเรื่องตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ชื่อ Sino Timer นะครับ เอาไว้กันแรงดันไฟฟ้าตก แรงดันไฟฟ้าเกินนะครับ มันมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่ผมต้องใส่อันนี้เข้ามา เพราะว่า หม้อไฟหน้าบ้านผมระเบิดนะครับ หม้อแปลงหน้าบ้านผมระเบิด และทีนี้แรงดันไฟฟ้ามันอยู่ที่ ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ และทีนี้มัน ตกตกขึ้นขึ้นครับ และ magnetic ผมแบบว่า ทำงาน ทำงานไม่ทำงานทำงานไม่ทำงาน แล้วทีนี้ magnetic ผมก็ค้างแล้วก็พังไปเลยนะครับ ผมเลยต้องใส่ตัวนี้เข้ามานะครับ
ถ้าใครต่อ ที โอ ยู อยู่นะครับ ถ้าจำคนละเฟสแล้วสลับ แล้วไฟสลับกันนี่ เครื่องใช้ไฟฟ้าพังนะครับ แต่อันนี้จำเข้าเฟสเดียวกันนะครับ ผมเป็นคนต่อเองทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ พ่อผมเป็นคนต่อเองทั้งหมดเลยนะ สายไฟค่อนข้าง ค่อนข้างหนาอยู่นะครับ เรื่องการขอ ที โอ ยู นี่ ลดค่าไฟได้เยอะเลยนะครับ จาก จากหน่วยละห้านะครับ เหลือประมาณ สามจุดเจ็ด นะครับ จากหน่วยละห้าบาทเหลือ สามจุดเจ็ด นะครับ ค่าขอก็ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ค่าสายไฟค่าทำอีกก็ประมาณ สองสามหมื่นครับ หมดหมดประมาณ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ตรงนี้ การทำหม้อ ที โอ ยู นะครับ แต่ค่อนข้างคุ้มนะครับ ผมคืนทุนไปแล้วนะ
โอเคครับ เพิ่มเติมเรื่องหม้อ ที โอ ยู กับหม้อปกตินะครับ ว่าผมมีสองอันได้ไงนะครับ คือผมมีบ้านสองหลังนะครับ และทีนี้ให้อีกบ้านหนึ่งใช้บ้านเลขที่หนึ่งนะครับ อีกบ้านเลขที่หนึ่งใช้บ้านเลขที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปขอหม้อมานะครับ อีกบ้านหนึ่งใช้หม้อปกตินะครับ อีกบ้านหนึ่งใช้หม้อ ที โอ ยู นะครับ และทีนี้ก็เอามารวมกันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนปกติที่มีบ้าน เดี่ยวหลังเดียวเนี่ยสามารถขอหม้อ ที โอ ยู มาติดอีกอันได้หรือเปล่าครับ เท่าที่ศึกษามาน่าจะไม่ได้นะครับ แล้วเรื่องค่าไฟนี่นะครับ คือผมมีสองหม้อนี่ลดค่าไฟไปเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเราใช้หม้อปกตินะครับ ค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ห้า บาทนะครับ รวมค่า เอฟ ที รวมภาษีแล้วนะครับ ส่วนหม้อ ที โอ ยู นี่จะอยู่ที่ สามจุดสองห้า บาทครับ รวมค่า เอฟ ที รวมภาษีแล้ว ถ้าเอาค่าไฟสองหม้อมารวมกันเนี่ย และเฉลี่ยออกมาเนี่ย คือค่าไฟต่อหนึ่งกิโลวัตต์ผมจะอยู่ที่ สามจุดหกเก้า บาทครับ คือค่าไฟ บ้านหลังนี้ของผมครับ จ่ายหน่วยละ สามจุดหกเก้า บาท
ผมต่อไฟเองทั้งหมดเลยนะพ่อผม นี่ครับ ใครจะทำก็ ถ่ายรูปไว้ได้นะครับ
จบคลิปแล้วนะครับ พูดคุยหลังท้ายคลิปนิดนึงนะครับ เรื่องการเพิ่มหลิงนะครับ คือเรื่องการเพิ่มหลิงนะครับ ถ้าไม่ใช่การ์ดจอมือสองในสภาพดีนะครับ ที่ขุดมาไม่เกินปีครึ่งนะครับ คือผมจะ เปลี่ยนไปเล่น ซี พี ยู มือหนึ่งแทนนะครับ แล้วถ้าไม่ใช่ ซี พี ยู มือหนึ่งผมจะเปลี่ยนไปเล่น เอซิก แทนนะครับ แล้วการ์ดจอมือหนึ่งตอนนี้นะครับ คือผมเอาไว้ อันดับสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างคืนทุนยากนะครับ คืนทุนช้ากว่าเพื่อนเลยครับ อันนี้ แล้วในอนาคตข้างหน้าครับ ผมมีแผนที่จะ ทำ ซี พี ยู ขุด เอซิก ขุด แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ขุดนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ